เมืองอยู่ในปัจจุบัน ก็นับว่าเป็นเมืองที่ไม่ค่อยน่าอยู่เท่าที่ควร โควิด สิบเก้า เป็นโอกาสที่พวกเราต้องมาเร่ง ให้สร้างเมืองให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเท่าที่แล้วมา เมืองได้มีการพัฒนาแบบไร้ทิศทาง ไร้เทียมทาน และไร้อัตลักษณ์ เมืองที่น่าอยู่นั้นสิ่งที่เรียกร้องให้มีการพัฒนาเป็นต้นเกี่ยวกับเรื่องของตัวเมืองเองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ต้องอยู่ดี คนต้องมีความสุข สิ่งแวดล้อมต้องยั่งยืน และข้อที่สำคัญที่สุด ต้องเป็นเมืองที่มีผู้คนพลเมืองที่มีองค์ความรู้ และสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ อนุรักษ์และพัฒนาเมืองได้